ถึงกับขำแห้ง ลิซ่า blackpink ออกอาการแบบนี้หลังถูกพิธีกรต่างชาติถามถึงการแสดงใน Squid Game 2 ก่อนหน้านี้แฟนคลับผู้โชคดีได้มีโอกาสคุยกับลิซ่า blackpink พร้อมกับถามลิซ่าว่าดู Squid Game หรือยังคะ ซึ่งลิซ่าก็ได้มีการตอบกลับว่าดูแล้วค่ะ จบแล้วค่ะ อินตอนจบมากค่ะ กลับเข้าไปทำไมคะ พร้อมกับหัวเราะ ทางด้านแฟนคลับก็ได้มีการถามต่ออีกว่า สมมุติถ้าต้องเลือก member หนึ่งคนไปเล่นด้วย จะเลือกใครไปเล่น และลิซ่าก็ได้มีการตอบกลับอีกว่า หนูไม่เล่นได้เปล่าอ่ะ มันรอดคนเดียวไม่ใช่หรอ เหมือนพาเขาไปเสี่ยงอ่ะ ไม่เล่น หนูจะโหวตแบบไม่เล่น ไม่ออก ถ้าได้การ์ดก็จะไม่ไป ล่าสุดพิธีกรต่างชาติได้มีการถามลิซ่า blackpink ว่าได้แสดง Squid Game ซีซั่น2ไหม ซึ่งลิซ่า blackpink ก็ได้มีการตอบกลับ พร้อมกับแสดง react ด้วยการทำตาโตว่า ฉันแสดงได้ด้วยเหรอ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย พร้อมกับหัวเราะแห้งๆ โมเมนต์ react ของน้องลิซ่าในครั้งนี้จะน่ารักและชวนอมยิ้มมากแค่ไหน มีมาฝากกันครับ
Can I act? I don't even know.
I <laughs> don't know. I know DC like that. I know DC like that. I know DC like that.
และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดของข่าวในคลิปนี้ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ